สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ ยิปซีโค้ชจากช่องรายการดวงพยากรณ์นะคะ ก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับท่านที่มีความสนใจหนังสือ EBOOK คู่มือชีวิตประจำปี 2565 ของแต่ละราศีนะคะ ตามฐานดวงชะตาของจักรราศีอาจารย์จะทำนายในเรื่องของการงานการเงินความรัก แล้วก็เหตุการณ์สำคัญสำคัญในแต่ละเดือน ครบทั้ง 12 เดือน อย่างเช่นนะคะ ท่านเกิดราศีใดก็เลือกจองนะคะ ราศีนั้นๆ ก็จะมีคำทำนายครบทั้ง 12 เดือน ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดดวงพยากรณ์นะคะจะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ หรือโค้ชจันยิปซีโค้ชจากช่องรายการดวงพยากรณ์ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 31 ธันวาคม ปี 2564 นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีเมษนะคะ เกิดระหว่างวันที่ 15 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคมนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยขอให้ชาวราศีเมษตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวเราสับไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเลือกไพ่นะคะมาทั้งหมด 12 ใบ 12 ตำแหน่งตามตำแหน่งของจักรราศีค่ะ 1 2 นะคะ 3 ค่ะ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ครบแล้วนะคะ การทำนายนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะว่าเป็นดวงชะตาของผู้ใดถ้าหากว่าใครฟัง และก็ต้องการทำนายส่วนตัวสอบถามเข้ามานะคะ ที่ช่องทาง LINE แอดดวงพยากรณ์ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าไพ่ชาวราศีเมษที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ในช่วงปี 2564 เป็นอย่างไรค่ะ อาจารย์ได้ทำหนังสือ EBOOK นะคะ คู่มือชีวิตปี 2565 ครบทั้ง 12 ราศีครบทั้ง 12 เดือนนะคะ คุณจะรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใครในราศีเกิดของตนเองตามฐานจากราศีนะคะ ท่านใดที่ต้องการทราบนะคะ ว่าดวงชะตาจะเป็นอย่างไรก็สอบถามเข้ามาได้ที่ช่องทางไลน์แอดดวงพยากรณ์นะคะ โอเคค่ะ และนี่คือหน้าไพ่ของชาวราศีเมษที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลัง 2564 แต่ก่อนอื่นค่ะ เรามาทราบก่อนละกันนะคะ ว่านิสัยใจคอของชาวราศีเมษเนี่ยเขาเป็นคนแบบไหนอย่างไร เนื่องจากว่าชาวราศีเมษค่ะ คุณเนี่ยเป็นชาวธาตุไฟเนาะ แล้วก็เป็นแม่ธาตุด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยค่ะว่าความเป็นไฟเนี่ยมีอารมณ์ความใจร้อนแน่นอน แต่ใจร้อนนะคะ โกรธง่าย แต่ก็หายโกรธเร็ว แล้วก็เป็นคนที่ มีความสามารถในการใช้คำพูดการสื่อสารการพูดคุยการเจรจาต่อรองได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะมีคำพูดที่ดีนะคะจะพูดจะคุยกับใครก็จะมีคนให้การต้อนรับในเรื่องการสื่อสารการทำงานต่างๆเก่งในเรื่องการใช้คำพูดนะแล้วก็จะมีความเป็นผู้นำกล้าคิดกล้าตัดสินใจมีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวใจใหญ่นะคิดการใหญ่ใจสำเร็จแบบนี้เลยเนาะในขณะเดียวกันครับไพ่ประจำราศีของคุณก็คือไพ่จักรพรรดิมีความเป็นผู้นำที่โดดเด่นนะคะแล้วก็มีความเชื่อมั่นในตนเองอย่างแรงกล้าในขณะเดียวกันเนี่ยมั่นใจกับทุกอย่างที่ได้ตัดสินใจลงมือทำจนบางครั้งอาจจะไม่ค่อยเปิดใจรับฟังใครเท่าไหร่นี่คือความเป็นตัวตนที่เป็นไพ่ประจำราศีและธาตุกำเนิดของชาวราศีเมษแต่ก่อนอื่นค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ 2564 ตัวตนของคุณได้ไพ่อะไรค่ะคุณได้ไพ่เซนนะคะนั่นหมายถึงว่าช่วงนี้นะคะจะมีความเกี่ยวข้องหรือได้ร่วมงานหรือแวดล้อมไปด้วยคนเก่งๆที่อยู่รอบตัวคุณหรือจะมีการเรียกว่าการงานร่วมกันการคิดไอเดียต่างๆร่วมกันกับใครบางคนที่มีลักษณะเป็นผู้หญิงก็ได้หรือเป็นผู้ชายก็ได้จะค่อนข้างจะเป็นแนวผู้หญิงมากกว่าคือเป็นคนที่มีความมั่นใจเหมือนกันกล้าคิดกล้าตัดสินใจมีการใช้สติปัญญาแล้วจะเน้นในเรื่องของสื่อเน้นในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีค่อนข้างเยอะนะคะในการติดต่อสื่อสารอาจจะเกี่ยวข้องกับทางด้านโลกอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะในเรื่องการเจรจาต่อรองต่างๆจะมีไหวพริบที่ดีนะนี่คือความเป็น Strength นะคะคือเก่งมั่นใจในตัวเองคิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็วต้องระวังเรื่องความใจร้อนหน่อยละกันนะคะเดี๋ยวเราทิศทางเรื่องของการงานกันหน่อยนะคะว่าทิศทางการงานคุณได้ไพ่อะไรค่ะคุณได้ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะนั่นหมายถึงว่าวางแผนเนาะเตรียมการลู่ทางต่างๆกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ว่าจะต้องมีทิศทางอย่างไรนะคะในสิ่งที่คุณปรารถนาในสิ่งที่คุณต้องการลงมือทำเด็กถือเหรียญคือมองลู่ทางดูว่าจะต้องไปในแนวทางไหนนะคือวางแผนตัวเองกับเรื่องของการงานต่างๆว่าจะทำแบบนี้ทำแบบนั้นทำยังไงเพื่อให้ได้เกิดผลลัพธ์ออกมาตามที่ตัวเองนั้นต้องการและปรารถนาให้มากที่สุดในช่วงปีหน้าเพราะฉะนั้นปีนี้คุณจะมีการเตรียมการคุณจะการเริ่มต้นลงมือทำอะไรบางอย่างในเรื่องของการงานแต่ต้องเปิดใจหน่อยนะเพราะตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณยังกังวลอยู่ และคุณไม่ค่อยฟังใครด้วยเนาะสองดาบบางทีเชื่อมั่นในตัวเองอย่างที่บอกค่ะว่าตัวตนเป็นชาวราศีเมษเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเองและตัวตนคุณในรอบนี้เป็น Strength ก็คือยิ่งเชื่อมั่นในตัวเองเข้าไปใหญ่เลยเนาะมั่นใจกับความคิดของตัวเองในทุกรูปแบบแต่ต้องเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยนะไม่งั้นจะกลายเป็นว่าคุณปิดกั้นในเรื่องของข้อมูลช่องทางต่างๆโอกาสต่างๆที่มันจะเข้ามาในขณะเดียวกันตัวเองก็ยังไม่มั่นใจ 100% สำหรับที่สิ่งที่มันกำลังคิดกำลังตัดสินใจอยู่ไม่เปิดใจแล้วก็ยังไม่มั่นใจเพราะฉะนั้นทางแก้ต้องเปิดใจแล้วก็ต้องรับฟัง ทิศทางต่างๆมันมาดีก็จริงวางแผนดีก็จริงแต่ถ้าไม่เพิ่มมุมมองอะไรใหม่ๆจะทำให้คุณมองไม่เห็นกับทุกด้านที่มันจะเกิดขึ้นที่มันจะเป็นผลกระทบหรืออาจจะเป็นผลประโยชน์ต่างๆที่ควรจะได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ชาริออตมาในตำแหน่งความสำเร็จเหนื่อยหน่อยในช่วงการเริ่มต้นกลางๆเดือนเนาะแต่พอปลายเดือนเนี่ยหากว่าปรับได้ตามที่อาจารย์บอกเนี่ยบอกเลยค่ะว่าเด็กที่เรียนมาเนี่ยมีความสำเร็จรออยู่แน่นอนแต่ต้องปรับนะไม่ปรับเนี่ยมัน 50-50 เลยนะว่าจะเหนื่อยฟรีหรือว่าจะเหนื่อยแล้วได้ตังค์เนาะเรื่องของการงานของคุณนะคะต่อไปเราดูเรื่องของทิศทางการเงินได้รับรายได้คุณได้ไพ่10ดาบหมายถึงว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วเอาละค่ะถึงเวลาที่มันจะสิ้นสุดจากสิ่งที่คุณแบบเจ็บหนักมาแล้วเรื่องของการเงินมันสะดุดมาตลอดมันติดขัดมาตลอดมันไม่ค่อยลื่นไหลมันไม่ค่อยราบรื่นอะไรที่คิดที่หวังที่ปรารถนาก็เลื่อนมีเหตุให้ต้องสะดุดตลอดนะ10ดาบคือถึงมันเต็มที่แล้วมันไม่ไหวแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อทิศทางต่างๆคุณเริ่มเปิดใจเรียนรู้แล้วปฏิบัติลงมือทำตามคำแนะนำบอกเลยค่ะว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างขึ้นแต่ก็จะมีรายจ่ายนะแต่เป็นรายจ่ายที่เกี่ยวข้องการดูแลคนในครอบครัวให้มีความสุขเรียกได้ว่าเมื่อเราให้ความสุขคนในครอบครัวตัวเราก็เป็นสุขด้วยนั่นเองค่ะชาวราศีเมษถึงจุดสิ้นสุดจากสิ่งที่เป็นอยู่นะอะไรก็ตามในเรื่องราวของสถานการณ์การเงินที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีความเป็นไปได้ว่าทุกอย่างจะจบลงด้วยดีปลายปีนี้จะมีเงินเข้ามาหากคิดจะทำอะไรให้วางแผนให้เปิดใจให้เรียนรู้แล้วรับฟังให้เยอะมากกว่าที่คุณจะพูดนะคะเพราะฉะนั้น9เหรียญมาในตำแหน่งของการขยับปรับเปลี่ยนลงทุนแล้วชาริออตในตำแหน่งความสำเร็จนั่นหมายถึงว่าอย่างที่อาจารย์บอกเปิดใจแล้วคุณจะมองเห็นค่ะเนาะ9เหรียญมายังไงก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ค่ะในทิศทางของรายรับและการงานของชาวราศีเมษนั่นเองต่อไปเราดูเรื่องของความรักกันนะคะความรักคนมีคู่ค่ะคุณได้ไพ่8ถ้วยนะช่วงนี้จะเหนื่อยเหนื่อยหน่อยนะที่คุณต้องติดตามต้องแบบคอยประคับประคองหรือต้องไปเดินทางอาจจะเป็นการห่างไกลกันกับคนรักต่างฝ่ายต่างต้องลงมือทำอะไรบางอย่างเพียงลำพังคนเดียวทำให้รู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์มันไม่ได้มีความสุขเหมือนที่ผ่านมาแต่ไม่เป็นไรค่ะค่อยๆปรับความเข้าใจการต่างฝ่ายต่างกำลังโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินอยู่เดี๋ยวปลายปีก็มีอะไรดีขึ้นเองเนาะคนโสดนะคะโอ้คนโสดจะมีโอกาสพบรักที่ถูกใจและจะนำมาซึ่งโชคลาภการเงินที่ดีด้วยเปิดใจเรียนรู้รับฟังและเดี๋ยวทุกอย่างมันจะมีทิศทางที่ดีเองนะคะสำหรับชาวราศีเมษค่ะต่อไปเราเรื่องของสุขภาพร่างกายแล้วก็สิ่งที่ควรระมัดระวังสุขภาพร่างกายต้องบอกกันนะคะว่าระวังโรคที่บริเวณปวดเมื่อยกล้ามเนื้อต่างๆจากการทำนู่นทำนี่มากจนเกินไปแล้วไม่ได้พักผ่อนถึงบอกว่าต้องฟังคนอื่นบ้างบางทีฟังตัวเองอย่างเดียวก็จะมองไม่เห็นนะว่าเราต้องดูแลตัวเองแบบไหนอย่างไรพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะคะระวังโรคที่เกี่ยวกับบริเวณระบบภายในนิดนึงละกันนะคะระบบอวัยวะสืบพันธุ์ตั้งแต่ช่วงเอวลงไป ระวังอาการอักเสบต่างๆนะคะจากสิ่งที่เราไม่ได้ตั้งใจแล้วมันจะเกิดขึ้นได้เนาะต้องระวังนะเดินทางอะไรก็ต้องรอบคอบหน่อยนะคะจะพบว่ามีการช่วยเหลือใครอยู่แบบไม่เปิดเผยตัวตนหรือมีใครบางคนสนับสนุนคุณอยู่แบบไม่ออกตัวเนาะจะมีการช่วยเหลือดูแลกันและกันต่างฝ่ายต่างไม่ต้องการให้ใครรับรู้แต่คุณทั้งสองคนก็ยังคือติดต่อกันนะหรือตัวเราอาจจะไม่รู้เลยก็ได้ว่ามีใครช่วยเราอยู่ก็ได้เพราะฉะนั้นมีทิศทางที่ดีค่ะมีคนคอยช่วยเหลืออยู่แต่อาจจะรู้หรือไม่รู้เท่านั้นเองนี่คือทิศทางดวงชะตาของชาวราศีเมษนะคะที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลัง 2564 หรือปลายปีนี้นะคะขอฝากด้วยในการกดไลค์กดแชร์และฝากในส่วนของ EBOOK คู่มือชีวิตปี 2565 คู่มือชีวิตแตกต่างกับการเปิดไพ่ยังไงคู่มือชีวิตเป็นแกนดวงค่ะเป็นฐานดวงชะตาในราศีเกิดแต่ละราศีใครต้องการทราบดวงล่วงหน้าก่อนใครที่เป็นฐานดวงของคุณเองในแต่ละเดือนจะมีทิศทางอย่างไรคุณอยากรู้ล่วงหน้ากับคำทำนายกับคำแนะนำในเรื่องการงานการเงินในแต่ละเดือนครบทั้ง 12 เดือนครบทั้ง 12 ราศีท่านใดต้องการทราบดวงล่วงหน้าก่อนใครสอบถามเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดดวงพยากรณ์และฝากในส่วนของคอร์สไพ่ออนไลน์ด้วยนะคะดูเป็นเห็นเงินล้านนะท่านใดต้องการทราบดวงชะตาของตนเองหรือต้องการเรียนรู้การเปิดไพ่เพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้สอบถามเข้ามานะคะที่ช่องทาง LINE แอดดวงพยากรณ์ขอฝากด้วยในการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักและกลับมาเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่าหนูต้องการอะไร1 2 3 4แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความเชื่อในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นแรกเลยว่าเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงนี้และเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์สอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอเราเข้าใจเราเอามาใช้เรามาใช้สื่อสารตรงนี้มันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาแล้วรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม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  เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่1นะคะจากหลักสูตรที่1มาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะมั่นใจแบบเต็ม 100% เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ไปนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับ1มาแล้วนะคะแล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับ2เพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะเรียนระดับ1เข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับ2ยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์ส2คอร์ส2ก็ทำได้จริงค่ะเพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วงอก็รู้สึกว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะเท่าที่เคยเจอมาขอบคุณอาจารย์วนีณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะอาจารย์วนีณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือมี12เป็นวงกลมทีนี้ถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่าคุณฟังนะคะเลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะแถวบน6แถวล่าง6อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอนถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วยถูกปะ